จงร่วงลงไป จมลึกลงไป สู่ห้วงแห่งความฝัน
สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะฮะพี่ไบค์จะไปพากย์ดาบพิฆาตอสูรเย้ จริงๆก่อนที่จะไปพากย์ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยพี่ไบค์ยังมีงานอีกหลายงานเลยวันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันหนึ่งวันนะฮะของการทำงานของพี่ไบค์ช่วงนี้นะฮะที่ทำให้เสียงขืดขาดขืดขาดแบบนี้นะฮะคืออะไร ไปเที่ยวกันไปเที่ยวเหรอเอาไปทำงานกันเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
บทที่ 30 บ้านนาทราย แสงสว่างจะทำให้เห็นเงาของตัวเอง ถ้าบนบานกระจกใสที่กั้นอยู่เหนือเคาน์เตอร์ดังกล่าว ไม่รู้เพราะความเก่าโทรมของบานกระจก
ตอนนี้อัดที่แรกเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปต่ออีกที่หนึ่ง
เสร็จจากสตูที่ 2 แล้วนะฮะ เราก็เดินทางมาที่ สตูดิโอที่ 3 ซึ่งก็คือ K Studio นี่เองนะฮะ อันนี้รถพี่ปลายนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องผ้ากันแล้วนะฮะ เมื่อกี้พี่ม็อบบี้นะให้ของเรามาด้วยนี่ เป็นผ้าลายเอ็นมุ เป็นแบบอิจิบังคุจินะครับ อันนี้เป็นผ้าลายเอ็นมุน่าจะผืนใหญ่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบ90 คูณ 90 เซนมั้ง มีลายเอ็นมุ นี่น่ารักมากเลย มีแก้วน้ำ เป็นแก้วน้ำลายเอ็นมุ เห็นปะเขาเปิดวิดีโอแล้วนะฮะ เรากลับเข้าสู่งานพากย์กันเถอะ
ได้ตายขณะที่มองเห็นความฝัน
ของพลังมนุษย์ ก็คือหัวใจคือจิตใจ แค่ทำลายจุดศูนย์กลางของจิตใจก็พอ เท่านี้ก็ฆ่าได้ง่ายๆ จิตใจมนุษย์จะหน้าไหนก็เหมือนกัน มันอ่อนแอและเปราะบางราวกับทำมาจากแก้วไงล่ะ
จงร่วงลงไป จมลึกลงไป ได้ตายขณะที่มองเห็นความฝัน คงมีความสุขน่าดู จะเป็นนักล่าอสูรที่เก่งแค่ไหนก็ไม่เกี่ยว เพราะต้นกำเนิดพลังของมนุษย์ ก็คือหัวใจ คือจิตใจ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ตายขณะที่มองเห็นความฝัน คงมีความสุขน่าดู จะเป็นนักล่าอสูร
หลุดครับน่า
คงมีความสุขน่าดู จะเป็นนักล่าอสูรที่เก่งแค่ไหนก็ไม่เกี่ยว เพราะต้นกำเนิดพลังของมนุษย์ ก็คือหัวใจ คือจิตใจ
แค่ทำลายจุดศูนย์กลางของจิตใจก็พอ มาตรงนี้แหละแน่แค่ทำลายจุดศูนย์กลางของจิตใจก็พอ
โอเค
แค่ทำลายจุดศูนย์กลางของจิตใจก็พอ เท่านี้ก็ฆ่าได้ง่ายๆ จิตใจมนุษย์จะหน้าไหนก็เหมือนกัน มันอ่อนแอและเปราะบางราวกับทำมาจากแก้วไงล่ะ
จงร่วงลงไป
ตบปากเลย ตบปากตัวเอง
จมลึกลงไป สู่ห้วงแห่งความฝัน ในห้วงนิทราลึกล้ำ
พระเจ้ามา2 รอบแล้วเนี่ย
พวกเจ้าจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาได้อีกแล้ว
ไปได้สวยเลย เชือกที่ข้าสร้างขึ้นมา เชือกที่ข้าสร้างขึ้นมา
เป็นมนต์สะกดพิเศษที่ทำให้เข้าไปยังฝัน เป็นมนต์สะกดพิเศษที่ทำให้เข้าไปยังฝันของผู้ที่ถูกมัดเข้าด้วยกันได้
อีกที
เป็นมนต์สะกดพิเศษที่ทำให้เข้าไปยังฝันของผู้ที่ถูกมัดเข้าด้วยกันได้เพราะทุกครั้งที่ข้าจะสู้กับใครข้าก็ล้มหมดทุกครั้งเพราะทุกครั้งที่ข้าจะสู้กับใครข้าไม่เคยประมาทเลินเล่อ
รู้สึก monotone นะแกขอ อีกทีครับโทษครับ
เพราะทุกครั้งที่ข้าจะสู้กับใครข้าไม่เคยประมาทเลินเล่อถ้าหลับฝันไปจะเสาหลักหรือใครหน้าไหนก็ไม่ต่างจากเด็กทารก
สะดุด
ถ้าหลับฝันไปจะเสาหลักหรือใครหน้าไหนก็ไม่ต่างจากเด็กทารกเพราะงั้นเก็บเมื่ออะไรไว้เพลิดเพลินหลังจากจัดการพวกนักล่าอสูรก็แล้วกัน
เหลือ
เพราะงั้นเก็บเมื่ออะไรไว้เพลิดเพลินหลังจากจัดการพวกนักล่าอสูรก็แล้วกัน
ไม่ดีอ่ะ
เพราะงั้นเก็บเมื่ออะไรไว้เพลิดเพลินหลังจากจัดการพวกนักล่าอสูรก็แล้วกัน
โอเค25 7ป่ะครับโอ้ยทันจิโร่พูดเยอะชิบ
ให้ช่วยเป็นไอ้นั้นนะไอ้น้องพระอาทิตย์ได้นะ
ชักช้าจังเลยชักช้าจังเลยนะ ทัตะไค ขอบคุณนะคะพี่ปายสนุกจังเลย
ถ่ายรูปอยู่เหรอ
วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆเลยของการทำงานนะครับก็ตอนนี้นะครับดาบพิฆาตอสูรนะครับสามารถดูพากย์ไทยได้ฟรีแล้วทาง True ID iQIYI Bilibili และ VTV ครับยังไงก็ฝากติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้พี่ไบค์ด้วยนะครับคลิปสนุกอื่นๆของพี่ไบค์ยังมีให้ดูอีกมากมายอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
กลิ้งกลับหลับไหล นอนกลิ้งไปมา กลิ้งกลับหลับไปลืมสิ้นชีวา กลิ้งกลับหลับไปแม้อสูรคลืบคลา กลิ้งกลับหลับไปในท้องอสุรา